สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โหงวเฮ้งหน้าผาก คุณหญิงคุณนายต้องเป็นอย่างนี้ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดโหงวเฮ้งจากหน้าผากกันค่ะ หน้าผากนี่นับได้ว่าเป็นบริเวณที่กว้างที่สุดบนใบหน้าของคนเราเลยนะคะ อีกทั้งยังมีบางตำรากล่าวว่า โหงวเฮ้งหน้าผากและขมับ สามารถบ่งบอกถึงอำนาจ วาสนา บารมี สติปัญญา และตัวตนของคนคนนั้นได้ด้วยค่ะ ใครที่กำลังค้นหาคำตอบในเรื่องนี้อยู่ ตามมาชมคลิปนี้กันได้เลยนะคะ ลองส่องกระจกเช็คลักษณะหน้าผากของตัวเอง คนรอบข้าง หรือคนที่แอบปิ๊งดูนะคะ ว่าตรงหรือเปล่าค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าผากแบบแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ หน้าผากกว้าง ลักษณะนิสัยของคนหน้าผากกว้างนะคะ คนที่มีหน้าผากกว้างนี้จะเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก แต่บางทีก็ลืมประมาณตัวเองไปหน่อย จนกลายเป็นว่าช่วยเหลือคนอื่น จนตัวเองเดือดร้อนซะงั้นค่ะ ในด้านที่ดีก็คือ เป็นคนมีความสามารถ ฉลาดเป็นกรด skill อยู่เป็นสูงส่งชนิดหาตัวจับยากเลยนะคะ เรียกว่าพ่อปลาไหลแม่ปลาช่อนก็คงไม่ผิดซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว หาทางหนีทีไล่เก่งนะคะ มาต่อกันที่หน้าผากแบบที่สองค่ะ นั่นก็คือ หน้าผากแคบ คนที่มีหน้าผากแคบจะเป็นคนอ่อนไหว ใจบาง รักสันโดษ ชอบเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เห็นเงียบๆ ดูเหมือนเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งเบอร์นี้นะคะ แต่ความจริงแล้วเป็นคนลุยๆ กล้าได้กล้าเสียอย่างเหลือเชื่อค่ะ ไม่หวาดหวั่นกับการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และการผจญภัยไปในถิ่นที่ไม่รู้จัก ติดนิดเดียวตรงที่เป็นคนเจ้าอารมณ์เหลือหลาย จึงดูเหมือนผีเข้าผีออกอยู่บ่อยๆนะคะ มาต่อกันที่หน้าผากแบบถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือ หน้าผากโค้ง คนที่มีหน้าผากโค้งนะคะ เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา ไม่มีลับลมคมใน ต่อให้อยากโกหกขึ้นมา ก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ไม่ดีนะคะ อารมณ์ประมาณว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่อย่างนั้นล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนละเอียดอ่อน โรแมนติก ขี้อ้อน ชอบการสัมผัส ทำตัวติดแจกับคนรัก ถ้าคู่ครองพิสูจน์ใจให้เห็นถึงความซื่อสัตย์แล้ว คุณก็จะยิ่งยกย่องให้เป็นคนดีของหัวใจ รักแฟนหลงแฟนสุดๆไปเลยนะคะ มาต่อกันที่คนที่มีหน้าผากตรงค่ะ คนที่มีหน้าผากตรงจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้านะคะ ถือคติฟันให้ไกลไปให้ถึง จึงมุ่งมั่นทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดอยู่เป็นนิจ เพราะการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต คือเป้าหมายอันดับหนึ่ง work หรือเปล่าก็ค่อยไปว่ากันทีหลัง อีกทั้งยังมีความแน่วแน่ในการพุ่งชนเป้าหมายสูง ไม่ย่นย่อต่ออุปสรรคง่ายๆ ความรับผิดชอบเต็ม max แอบขี้เบื่ออยู่เหมือนกันนะคะ ลักษณะหน้าผากถัดไปคือ หน้าผากกลมมน คนที่มีหน้าผากกลมมนอย่างนี้นะคะ เป็นคนช่างเอาอกเอาใจค่ะ นิสัยดี มีใจกรุณา โบราณว่าหน้าผากทรงนี้ดีนักแล ยิ่งหน้าผากอิ่ม ยิ่งเข้าตำราโหงวเฮ้งคุณหญิงคุณนาย ซึ่งก็ถือว่าเข้าแก๊ปพอดีเลยนะคะ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคุณเป็นคนนิสัยรวย ใจป๋า อารามจะควักกระเป๋าสตางค์ช่วยทุกครั้งที่มีคนเดือดเนื้อร้อนใจมาขอความช่วยเหลือ แก้ปัญหาให้คนอื่นเก่ง แต่เรื่องของตัวเองกลับหาทางออกไม่ได้ค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่หน้าผากเป็นรูปหัวใจนะคะสำหรับใครที่มีหน้าผากเป็นทรงรูปหัวใจค่ะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว แอคทิวิตี้เยอะ ชอบหาอะไรทำอยู่ตลอด ทั้งยังมีเสน่ห์อย่างเหลือร้าย เข้าสังคมเก่ง ชอบให้ใครๆสนอกสนใจ หากไม่ระวังอาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อแท้เป็นคนซื่อสัตย์ พูดอย่างที่คิด คิดอย่างที่พูด ไม่ต้องระแวงให้วุ่นวายค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดโหงวเฮ้งหน้าผาก ว่าคนที่มีหน้าผากแบบไหน ลักษณะนิสัยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ